C R six seven one one nine.
เอาสวัสดีครับสสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ วันนี้เราอยู่บนทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงนะครับ อยู่บ้านโป่งฮึ้ง ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ก็ตอนนี้เราอยู่ฝั่งขาขึ้นไปอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ โดยมาดูที่ดินนะฮะ โดยแปลงนี้ห่างจากเซ็นทรัลเชียงราย สิบสองจุดสอง กิโลเมตรนะฮะ ไม่ไกลนะใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ สิบนาทีนะฮะ จากตรงนี้นะฮะ โดยที่ดินของเรานี่ฮะเนื้อที่ สองร้อยหกสิบสาม ตารางวานะฮะ ถมแล้วนะฮะ เป็นที่สวนนะ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตร ยี่สิบเจ็ด เมตรนะฮะ อยู่บ้านโป่งฮึ้ง ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายนะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนบาทนะครับ โดยแปลงนี้นะครับ ห่างจากตลาดสดห้วยสักประมาณ สี่ กิโลเมตร หรือใช้เวลาเดินทางประมาณ แปด นาทีเท่านั้นเองนะฮะ ก็เป็นที่ดินสวยๆ เป็นสวนนะฮะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะเลี้ยวขวานะฮะ ทางซอย เข้าซอยตรงนี้นะครับผม เข้าซอยหกนะครับผม ไปอีกประมาณ สองร้อย เมตร ถือว่าไม่ไกลเลยทีเดียวนะ เป็นถนนคอนกรีตนะ รถยนต์สวนกันได้สบายเลยนะครับ เลี้ยวเข้าไปประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นฮะ นี่ฮะ จากการเข้าออกที่ดินแปลงนี้เข้าได้สองเส้นทางคือซอยสี่นะฮะ กับซอยหกนะ ใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งนาทีจากถนนหลักนะฮะ จากนั้นก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นที่ธนาคารของชุมชน ก็ก็ศูนย์ข้อมูลของหมู่บ้านนะครับ เนี่ยเลี้ยวเข้ามาตรงนี้นะฮะ ไม่ไกลเลยทีเดียวนะครับ ถึงแล้วครับที่ดินของเราอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ที่เป็นสวนลำไยสวนต้นกล้วยแล้วก็ต้นขนุนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ อ่ะเรามาถึงแล้วครับสองร้อยหกสิบสามตารางวานะอยู่บ้านโป่งฮึ้งมือสองนะฮะ ตำบลห้วยสัก อำเภอ เมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ สองร้อยหกสิบสามตารางวาแปลงนี้นะครับ
ก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะส่วนความลึกอยู่ที่ สามสิบแปด เมตรด้วยกันนะฮะ ที่เท่าถนนเลยนะครับ
หนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงไม่ไกลนะฮะประมาณสัก อ่าประมาณไม่ถึงร้อยเมตรนะฮะ เนี่ยก็คือเป็นที่สวนเปล่านะฮะมีต้นไม้ให้ล้อมรอบเลยนะฮะ ติดถนนคอนกรีตเส้นนี้เลยนะครับห่างจากเซ็นทรัลประมาณสิบสองกิโลเมตรนะไม่ไกลนะ ก็อยู่ในชุมชนเลยนะลูกค้านะฮะ อยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนบาทนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าในวนในพื้นที่กันนะฮะ ในแปลงก็จะมีจำพวกต้นผลไม้นะมีต้นมะม่วงนะต้นขนุนนะฮะ ต้นกล้วยแล้วก็ลำไยบางส่วนฮะ <coughs> เหมาะมากสำหรับสร้างบ้านนะเพราะว่าพื้นที่ดินเนี่ยไม่ต้องถมเยอะนะเท่าถนนเลยนะคอนกรีตเลยนะครับ เข้าออกได้สองเส้นทางนะฮะ ทั้งซอยหกและซอยสองนะฮะ เมื่อกี้เราเข้าซอยหกนะครับ <coughs> อยู่ในชุมชนเลยนะครับไม่ไกลจากถนนพหลโยธินนะฮะ ก็ใครกำลังมองหาที่สร้างบ้านนะฮะสองร้อยหกสิบสามตารางวาหนึ่งล้านสามแสนบาทสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ บรรยากาศดีๆนะฮะร่มรื่นนะฮะอยู่ในชุมชนนะใกล้ธนาคารหมู่บ้านนะครับ มีต้นไผ่ให้นะฮะ เดี๋ยวเราดูด้านหลังด้านหลังกันนะครับ อยู่บ้านโป่งฮึ้งหมู่สองฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ด้านหลังก็มีกอไผ่ต้นสูงแบบนี้เลยนะฮะ มีอยู่สามสี่กอด้วยกันนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านนะฮะไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะอยู่เขตอำเภอเมืองนะครับก็ดูแปลงนี้แล้วกันนะฮะ แนวด้านหลังก็จะเป็นรั้วนะรั้วเก่านะฮะของ ชาวบ้านนะครับ นี่ฮะเริ่มแต่แต่เสาตรงนี้เลยฮะหลักหมุดนะฮะ ด้านหลังนี้ไม่ใช่นะครับด้านหลังนี้จะเป็นบ่อปลาอีกแปลงหนึ่งนะฮะ น้ำไม่ท่วมมาแถวนี้ไปที่เนินนะลูกค้านะฮะ อยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงรถถนนถนนถนนทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงอยู่นะฮะ อยู่บ้านโป่งฮึ้งหมู่สองนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ดินเปล่าพร้อมสร้างบ้านนะฮะ อันนี้กอไผ่กอที่สองนะฮะ มีกอใหญ่ๆสองสามกอท้ายแปลงนะฮะ ตอนนี้เราอยู่หลังแปลงนะครับ แนวมีหมดนะฮะลูกค้านะฮะ ก็ สำหรับใครที่กำลังที่ดิน สร้างบ้านหรือทำจัดสรรเล็กๆนะฮะ แปลงเล็กปลูกบ้านขายก็ดูแปลงนี้ได้นะครับ เนี่ยแนวถึงต้นไม้ต้นนี้เลยนะฮะ ที่สวยเลยทีเดียวนะครับ สามารถสร้างบ้านได้เลยนะฮะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ไม่เปล่าเปลี่ยวนะลูกค้านะอยู่ใกล้ชุมชนนะฮะ และที่สำคัญนะไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับประมาณสิบสองกิโลเมตรนะฮะ อันนี้กอไผ่นะฮะที่อยู่ ในแปลงนะฮะ แนวต้นสักด้านข้างนี้ไม่ใช่นะอีกเป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ด้านตรงข้ามนี่ก็เป็นชุมชนนะฮะ
ในแปลงในแปลงที่ดินแปลงนี้นะก็จะมีผลไม้บางส่วนนะครับ เช่นลำต้นลำไยนะต้นขนุนแล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็มีต้นไผ่นะที่สามารถซื้อขายกันได้นะฮะ เป็นไผ่ เศรษฐกิจนะประมาณสองกอแล้วก็ไผ่ที่ไม่มีประโยชน์ประมาณอีกประมาณสองกอเช่นกันนะครับ ที่ดินนี้ไม่ต้องถมเยอะนะครับตอนนี้เท่าระดับถนนคอนกรีตเลยนะครับ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้เข้าออกได้สองเส้นทางหรือสองซอยด้วยกันทั้งซอยหกที่เข้ามาเมื่อกี้นะ และออกอีกทางนึงคือซอยสองนะครับสะดวกสบายนะครับเลือกเข้าทางออกซ้ายขวาได้หมดนะฮะ อยู่บ้านโป่งฮึ้งหมู่สองนะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ดินสวยๆที่หายากนะไม่ไกลจากถนนทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงนะประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับนี่ครับหน้ากว้างประมาณสักยี่สิบเจ็ดเมตรนะความลึกอยู่ที่สามสิบแปดเมตรนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะ ก็ ทางด้านนะฮะ ทิศตะวันออกนะแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ฮะทางด้าน ขวามือของท่านผู้ชมนะก็ติดสวนนะฮะ เป็นสวนไม้สักนะฮะนี่ฮะดินของเราก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับติดกับสวนไม้สักนะครับ นี่คือสวนไม้สักของแปลงที่ติดกับแปลงที่เราจะขายนะครับ นี่ฮะแปลงเราเริ่มจากหลักรั้วตรงนี้เลยนะครับหน้ากว้างประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ สามารถปลูกบ้านได้สองหลังหรือหรือซื้อแบ่งกันได้ฮะ คนละหนึ่งงานเศษนะฮะได้หมดเลยนะครับผม ก็สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ทักมานะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินนะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะฮะที่ต้องการให้เชียงรายขายที่ดินนะโปรโมททรัพย์สินของท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ดินอพาร์ตเมนต์หอพักหรือโรงงานหรือ ที่พักอยู่อาศัยนะก็ติดต่อทางเพจได้นะครับและมีแปลงที่ติดกับแปลงนี้นะครับร้อยหก ร้อยห้าสิบกว่าตารางวานะครับ อ่าตัวแปลงนี้ก็ขายเช่นกันนะครับลูกค้านะลองติดต่อผ่านเพจนะได้นะฮะ จะได้เป็นผืนเดียวกันประมาณหนึ่งไร่ไปเลยนะครับถือว่าสวยดีทีเดียวนะครับ ก็ฝากแปลงนี้ด้วยนะฮะใกล้ถนนทรเชียงทรเทิงนะฮะเชียงรายเทิงนะครับประมาณร้อยเมตรเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวดูไปดูทางออกกันฮะว่าอีกซอยหนึ่งนะคือซอยสี่นะเป็นยังไงนะ อ่ะตอนนี้เราอยู่ตรงแปลงครับเดี๋ยวเราไปดูทางออกอีกซอยหนึ่งคือเรียกซอยสี่นะซอยนี้จะใกล้กว่านะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาที่ซอยหกระยะทางประมาณสองร้อยเมตรซอยสี่นี้ประมาณร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะ เลี้ยวขวาก็ไปโคกหนองนาของชาวบ้านนะครับผมเลี้ยวซ้ายนี่ก็ออกถนนทรเทิงนะฮะเชียงรายเทิงนะหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับ จะเห็นว่าซ้ายขวาก็เป็นบ้านชุมชนนะฮะมีร้านค้ามีร้านขายวัสดุก่อสร้างนะตรง ใกล้ๆนี้เองนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปตลาดสดห้วยสักไปเมืองเทิงเลี้ยวขวาก็จะไปเชียงรายนะครับ จากตรงนี้ไปเชียงรายก็ประมาณสิบสองกิโลเมตรนะไม่ไกลนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมได้ติดตามเพจเชียงรายขายที่ดินทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมได้ติดตามนะครับ